ข้างในมีคนหรือเปล่า นายครับ
ลงมือกันเลย
ไม่เห็นมีอะไร
พี่น้อง ท่านมีทางเลือก ว่าเลือกที่จะตามข้ามา หรือเลือกที่จะตามเขาไป
เอิมสายไปแล้วล่ะ
แยกย้ายกัน ค้นในอาคารเผื่อจะเจออะไร
ไม่มีใครเหลือ ผีก็ไม่มี
มันหาเสบียงเลี้ยงตัวอ่อน
ฆ่านักบุญพิฆาตไปสาม พวกนี้มันแวมไพร์พันธุ์ไหนกันเนี่ย
พวกมันไม่ใช่พันธุ์ที่เราเคยเจอมาก่อน
ทำได้ไงเขมือบทั้งเมืองในคืนเดียวอ่ะ แถมหนีได้ก่อนรุ่งสางด้วย แถวนี้ไม่มีที่ให้ซ่อนตัวเลย ไม่มีเขตคุมพิทักษ์
รางรถไฟนี่ไปไหน
นี่รถไฟสายเหมือง เริ่มจากเหมืองดันเคิร์กเหนือออกัสตินขึ้นไป เจอริโคเป็นสถานีสุดท้ายก่อนเข้า
นครใหญ่
เออเข้าไปนครใหญ่ก็ฆ่าตัวตายชัดๆนะ แสงแดดจะเผาเรียบ
ตอนนี้นครใหญ่ไม่มีแดดแล้ว มีแต่ควันโรงงาน
เท่ากับป้องกันตนเองไม่ได้
ทั้งหมดเป็นเพราะผม
เปล่า มันเป็นไปตามระบบ พวกที่จับลูซี่รู้ว่าท่านต้องออกมา นักบุญพิฆาตต้องออกมาตาม แผนล่อเสือออกจากถ้ำ
พวกมันคงรวบรวมไพร่พลมาตลอดรายทางโดยกลางวันเคลื่อนทัพกลางคืนออกล่าเหยื่อ
ครั้งนี้ตายกันเป็นเบือแน่
ครั้งนี้คือสงครามใหญ่
รถไฟขบวนกองทัพแวมไพร์เหรอ เราจะมีโอกาสหยุดยั้งไอ้เจ้ารถไฟนี้ได้ด้วยเหรอ
ฉันจะแซงขึ้นไประเบิดรางรถ คุณสองคนขึ้นไปช่วยลูซี่
งั้นขอชาร์จไฟรถก่อน ถ้าจะหยุดรถไฟขบวนนี้ก่อนเข้านครใหญ่ให้ได้คงต้องพร้อมเต็มที่
เธอคงจะหิวน่าดูไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนี่ เคยลองกินนี่ไหมเป็ดย่างของแท้ๆหากินยากมากอร่อยจนลืมโลกเลย
ไม่เคยอยู่แล้ว
ลองดูสิ โอกาสไม่มีอีกแล้ว
คุณต้องการอะไร
ฉันต้องการสิ่งเดียวกับที่เธอต้องการ ต้องการเป็นอิสระจากชีวิตที่ต้องทุกข์ระทมและเสียสละ ชีวิตที่ถูกฝังหัวว่าทุกสิ่งที่ปรารถนาก่อซึ่งบาป และที่สำคัญ ถ้าหากว่าเราไม่ก่อบาป ชีวิตจะสนุกอะไร
คุณเป็นตัวอะไร
ศาสนาจักรสอนว่า ดวงตาคือหน้าต่างของดวงวิญญาณ และเมื่อแวมไพร์วิวัฒน์ขึ้นมาอย่างไร้ซึ่งดวงตา มันจึงเป็นสัตว์ไร้วิญญาณที่ต้อง ล้างบางให้สิ้น แต่ทว่าฉันเคยเห็นดวงวิญญาณของแวมไพร์ จะบอกให้ว่ามันบริสุทธิ์ยิ่งกว่าวิญญาณของมนุษย์ดวงใด ส่วนที่ถามว่าฉันเป็นตัวอะไร ฉันเป็นตัวสร้างสายน้ำ สร้างคลื่นมหานาทีที่ชำระล้างโลกที่แสนสกปรก ซึ่งเธอ รวมถึง นักบุญของเธอจะมีส่วนช่วยฉัน
เขาจะฆ่าลูซี่ใช่ไหม ถ้าเธอติดเชื้อ ลูซี่เล่าถึงลุง แต่ไม่เคยรู้จักจริงๆ เธออยากเจอลุง คนแบบไหนกันที่จะฆ่าลูกหลานได้ลงคอ
ผู้กลายเป็นฟามิเลียไม่ใช่ลูกหลานใครทั้งนั้น อย่าได้นับญาติ